สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศสวนนะคะ จะมาตัดยอดบักอึจ้ะ นี่ค่ะ เราจะมาตัดยอดบักอึกันนะคะ ว่าแต่มันอยู่ไหน <laughs> เราจะมาตัดยอดบักอึกันนะคะ <laughs> ยอดบักอึ แล้วก็ถอนหญ้าไปในตัว ตัดยอดบักอึแล้วก็ถอนหญ้าไปในตัว ดึงฮากมันบ่ขึ้นเสียดายแท้วะ ว่าแต่รากบ่ เอ้ย ยอดบักอึนี่ค่ะ ยอดมันบ่นี่แม่นบ่ หรือว่ามันสิแตก <laughs> ทางเด้อพี่น้องเอ้ย มันแม่นยอดมันบ่นี่ หรือว่ามันสิแตกอีก ตัดไปโลด ยอดบ่ยอดก็ตัดไป นี่ยอดมันบ่ นี่ มันใบมันงามงาม แต่มันบ่มีหน่วย มันงามแต่ใบ ตัดใบมันออกก่อน ใบมันงามเกิน เขาบอกว่าเอาไปต้มได้ ไปลวก นี่ก็บ่ใหญ่จักเทื่อ กระแด้งอิหยังดอก กระแด้งแดด ก็จะอ่อนดีเถอะวะ เนาะ ตัดไป มันจะได้ออกเยอะๆ โอ้ ตัดลวกกินแซ่บเถอะวะ อันนี้มาดูแตงน้อยเรานะคะ โอ้ย หลายโพด มันอันทากมันกินหน่วยบักเขือเทศ เบิด อันนี้มาดูแตงน้อยเรานะคะ <laughs> เฮ็ดค้างไว้ให้มัน นี่ค่ะ มันติดหน่วยแล้วเด้อจ้า แตงไทย นี่นะคะ แตงไทยนะคะ อันนี้คือบักโตนเรานะคะ ต้นบักโตน อุ้ย ลูกพรุนสุกใกล้สุกกับตัวนี้ เนี่ย อันเนี้ยสุกแล้วนะคะ ผึ้งกำลังกินอยู่ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ มันเริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะคะ ลูกพรุนเรา ลูกพรุน อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้คือต้นลูกพรุนนะคะ ต้นลูกพรุน เนี่ย มันดก มันดกมาก มันหล่นทิ้งแล้ว นี่ก็ใกล้สุกแล้วค่ะเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย พามาเก็บยอด แต่ว่าบักโตนมันคือบ่เป็นหน่วย นิดแค่นี้แหละ บ่เป็นดอก บ่เป็นดอก ว่าแม่นบ่เป็นหน่วย มันบ่เป็นดอกจ้ะ เดี๋ยวเราจะตัดยอดมันไป